หลายคนก็สงสัยตอนนี้ก็หายสงสัยแล้วนะคะว่าเกิดจากขึ้นจากอะไรค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะไปท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่าค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเองก็ยังคงให้ความสำคัญแล้วก็ยังคงหลงไหลกับธรรมชาติที่เกาะเต่าค่ะเขาบอกว่าเป็นสวรรค์กลางอ่าวไทยนักท่องเที่ยวก็เลยนิยมที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่นี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าช่วงโควิด
ครับ
สิบเก้า หรือว่าโลซีซั่นอาจจะมีเบาบางลงไปบ้างค่ะ นายวัชรินทร์ฟ้าสิริพรค่ะนายกเทศมนตรีตำบลเกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็กล่าวค่ะว่าหลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาส่งผลทำให้การท่องเที่ยวของเกาะเต่าที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์กลางอ่าวไทยกลับมาฟื้นตัวบ้างถึงแม้ว่าจะไม่มากนักนะคะแต่ก็พอที่จะทำให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวบนเกาะเต่าพอที่จะมีอาชีพสามารถประกอบอาชีพมีรายได้อยู่ได้ที่ผ่านมาในแต่ละปีก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากมีทั้งนักท่องเที่ยวที่มาดำน้ำเพื่อที่จะชมปะการังที่สวยงามหรือว่าขึ้นไปชมวิวบนเกาะนางยวนแล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกดินที่หาดทรายขาวค่ะซึ่งได้ชื่อว่าเป็นหาดที่สะอาดสวยงามเหมาะแก่การนั่งชมแล้วก็นอนดูดวงอาทิตย์ตกดินค่ะ
และพอสถานการณ์นะครับกลับเข้าสู่สภาวะปกติครับต้องบอกว่านักท่องเที่ยวนะครับเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับพอมาปีหกห้านะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ขยับสูงขึ้นแต่ว่าก็เนื่องจากนะครับว่าเพิ่งพ้นช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า ครับในปีหกเจ็ดปีนี้ครับคุณวรวรรณต้องบอกว่าเป็นปีทองจริงๆนะของเกาะเต่าเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวในเดินทางเข้ามามากกว่า
ค่ะ
สี่แสนเก้าหมื่น คนเมื่อสิ้นปลายปีนะครับก็จะคาดนะครับว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับไม่น้อยกว่า หกแสน คนทั้งนี้นะครับในช่วงของเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนเนี่ยซึ่งเป็นช่วงของ low season ของเกาะเต่าเนี่ยยังคงมีนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางลงเรือนะครับมาที่บริเวณท่าเรือจังหวัดชุมพรนะครับเนื่องจากว่าใกล้กว่าที่จะเดินทางมาจากทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับแต่ก็เมื่อมองนะครับแนวทางของเกาะเต่านะครับสถานการณ์ท่องเที่ยวนะครับยังคงทรงตัวมาโดยตลอดทั้งปีนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลท่องเที่ยวใหม่นะครับหลังโควิด สิบเก้า ระบาดนะครับแต่เป็นที่น่าเป็นห่วงว่าเกาะเต่านะครับเรื่องของน้ำเรื่องของไฟฟ้าปริมาณที่พอใช้ในอนาคตเนี่ยเขามีการกังวลถึงเรื่องนี้อยู่ครับ
เพราะว่าเรื่องของกระแสไฟค่ะผู้ประกอบการท่องเที่ยวเองก็ต้องมีการผลิตเองค่ะทำให้ต้นทุนของการผลิตก็เพิ่มตามปริมาณที่ใช้ส่วนพื้นที่ในการกักเก็บน้ำก็ไม่เพียงพอโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาค่ะทางกองทัพเรือก็มีการนำน้ำมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ